<laughs> แม่นหยังน้อบาดนี้ เอาเมืองเอา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกันทุกผู้ทุกคน ว่าซั่นเถาะ <laughs> แม่นอีหยังละบาดนี่ โอ้ย มึงดู สายยางท่อส่งน้ำว่าซั่นเถาะไป มื้ออื่นอันว่าสิสูบน้ำขึ้นมาข้างเทิง ข้างเทิงคืออัน ทั้งเบิดเขา 4 ไร่ครับ บาดนี้พายุเข้าหม่องอื่นก็ท่วม หม่องนั้นก็ท่วม โอ้ จักสิว่าจั่งใด <laughs> หม่องนี้ก็บ่งึดว่าบ่งดฝนเนาะ ซั่นดอกหว่า <laughs> น้ำท่ายาวังหลาย <laughs> หญ้าก็หลาย น้ำก็หลาย เออ มึงดู ไหลโจกโจก <laughs> จักเฮ็ดอีหยังอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็น มึงดูพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย บ่ได้อัพยูทูบโดนแล้ว เน็ต สัญญาณเน็ตบ่ค่อยแฮงครับ ช่วงนี้ก็ เอา เปลี่ยนสัญญาณเน็ตมาแล้ว เอาเมืองเอา ป๊าดโถ พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน <laughs> บ่ทันลงมือเด้นี่ วางแผนไว้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็วางแผนไว้ซะเถาะ อันซุมื้อนี้ก็มึงดู ไม้พะยูง เป้ย พี่น้องเอ้ย ตลอดฝั่งซ้ายฝั่งขวา ยามนั่นขับรถลงมา ขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วง ขับรถปิกอัพ ถีบจักรยาน ปั่นจักรยานลงมา มึงดูพุ้นน่ะ เป้ย <laughs> สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนว่าซะเถาะไป สุขอยู่ในเมืองคนนั้น กากินละฟ้อน ย้อนใส่เสียงเพลงซั่นดอกหว่า <laughs> เห็นบ่นี่ เอ้ย โทรศัพท์ก็ได้ <laughs> มึงท้องฟ้า เอ้ย พี่น้องเอ้ย แตะหม่องใดมันก็แจ้ง มันก็โฟกัสหม่องหั้น <laughs> นี่ละ นี่ละ เว้าสู่ฟังซั่นดอกหว่า คนบ่มีหนี้บ่มีสินมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มานอนนาว่าซั่นเถาะไป เออ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ใส่กุ้งขาย เก็บเห็ดขาย <laughs> อู้ สำมะปี บ่ฮู้สิว่าจั่งใด <laughs> ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเขามาเมือง ว่าซั่นเถาะไป ตกกะตกหม่องอื่น ท่วมกะท่วมหม่องอื่น หม่องนี้บ่ตก หม่องนี้บ่ท่วม ก็มีสายน้ำนี่ล่ะ ไม้พะยูงก็เป็นแถวเป็นแนวเรียงกันซ้ายหลายอยู่ หม่องโน้สูงท่วมหัว แหงนคอขึ้นโดนบ่ได้ มันสิปวดคอว่าซั่นเถาะไป <laughs> บอกลูกว่า ลูก ตัดขายปีละหนึ่งต้นนะลูก ว่าซั่น จักสิว่าจั่งใดบุ เอา เว้าสู่ฟังนี่ก็ได้ <laughs> เขาหม่องนี้ก็งาม มึงดูพุ้นน่ะ โอ้ย น้ำบ่ขาดเด้พี่น้อง สิแล้งแล้งขนาดใดวะซั่นดอก สาเก็บกักน้ำมันเจ็ดหน่วย สูบน้ำบาดาลลงสา น้ำบาดาลก็คือน้ำมันโซลาร์เซลล์ว่าซั่นเถาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง ฟังเสียงนก ฟังเสียงเขียด พุ้นฮ้องกิ๊กแก๊กกิ๊กแก๊กอยู่ ซั่นดอกหว่า <laughs> สุขแล้วละชีวิตนี่ก็ได้ บั้นปลายชีวิตสร้างเพื่ออนาคตของลูกของหลาน อันนี้ก็เว้าสู่ฟังซั่นดอกหว่า <laughs> เอา ส่ำนี้ละเด้อ บ่อยากไปเว้าแล้วมันก็สิไปผิดใจผู้อื่น อันนี้ก็เว้าสู่ฟัง เกษตรพึ่งตนเองเฮ็ดจั่งซี้ละ นั่น ขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อครับเด้อ ส่ำนี้ละ คลิปนี้ก็ได้ สั้นๆ <laughs> เข้าใจง่าย สวัสดีครับ ทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ